วันนี้จะพา มาดู วิธีการ เสื้อที่สกรีนเสร็จแล้วนะครับ มันจะลอก แบบนี้นะครับ เสื้อตัวโปรดของผมนะครับ ทีนี้เราจะทำวิธีลอกแฟก โดยใช้เตารีดครับ มาเอาเตารีดมาไฟปรับไฟอ่อนๆนะครับ แล้วก็จะมา ใส่ด้านในเสื้อ เสื้อตัวโปรดของเราครับ ใส่ด้านในนะครับย้ำใส่ด้านใน แล้วก็จับไว้ พอมันร้อนความร้อนได้ที่ แต่อย่าปรับไฟแรงนะครับ เดี๋ยวไส้เสื้อไหม้ พอร้อนได้ที่ก็จะ เอามือ ลูบหรือแกะออกได้เลยครับ นี่ครับ เริ่มหลุดแล้วครับ เริ่มหลุดแล้ว แต่ก็มีบางคนก็ถ้ากลัวร้อนมือก็เอาแหนบ นี่ครับเอาแหนบดึงออกได้เลยครับ ก็จะหลุดออกอย่างนี้ครับ โอเค เริ่มหลุดแล้วแต่ผมไม่กลัวร้อน ผมก็เลยเอามือถูออก <laughs> เอามือแกะออก ครับ นี่ครับ พอทำเสร็จแล้วก็ได้เป็นประมาณนี้ครับ เสื้อตัวโปรดของคนก็จะกลับมา สวยงามใกล้เคียง โอเคครับผม ขอบคุณครับ